สวัสดีค่ะปอเปี๊ยะมารายงานตัวแล้วกับยกทัพบันเทิงค่ะ วันนี้ยังคงสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวดีของครอบครัวสกิดใจค่ะแหมก็เพราะว่าสาวเอ๋พรทิพย์นะคะผ่าคลอดลูกชายคนที่2เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เวลา 12:53 น.สาวเอ๋พรทิพย์ได้ผ่าคลอดลูกชายคนที่2เรียบร้อยแล้ว ตั้งชื่อว่าน้องเภานะคะโดยมีคุณสามีสุดหล่อป๋อณัฐวุฒิเนี่ยคอยดูแลให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างเลย ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ตั้งชื่อลูกชายบอกแล้วว่าชื่อน้องเภาชื่อจริงเนี่ยนะคะก็คือเด็กชายภูมิธนินสกิดใจ น้ำหนักแรกคลอดต้องบอกว่าโอ้โหตัวโตบิ๊กบึ้มมากค่ะ 3,560 กรัม งานนี้นะคะ คุณพ่อป๋อเนี่ยเปิดแฟนเพจนะคะ ให้แฟนคลับติดตามเรื่องราวของครอบครัวสกิดใจ มีการอัพภาพนะคะ อัพคลิปวิดีโอให้ชมกันสดๆเป็นไลฟ์เลยทีเดียวที่แฟนเพจป๋อณัฐวุฒิสกิดใจค่ะแหมซึ่งคุณพ่อและพี่ชายอย่างน้องภูมิเนี่ยนะคะแหมดูแบบว่าจะแบบว่าเห่อน้องมากๆดูสิคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าหนุ่มป๋อภูมิใจนะคะเพราะบอกว่าวิธีการในการที่ให้กำเนิดน้องเภาคือวิธีการธรรมชาติจริงๆ และ 40เนี่ยยังแจ๋วจริงๆซะด้วยค่ะ ว้ายตายละขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ยินดีจริงๆค่ะมาถึงวันนี้